ตอนที่เราสมัยยัง
เด็กๆอะ สมัยยังเรียนอะน่าจะอยู่ประมาณมต้นมต้นแหละ เราก็แบบหาการ์ตูนดู เราก็ ก็เกิดอาการแบบอยากดูแบบสาวน้อยเวทมนต์อยากดูแบบผู้หญิงน่ารักน่ารักแบบแบวอะไรเงี้ย ใช่แล้วดูสิเนี่ยเรื่องเนี้ยแบบเห็นไหม ภาพมันน่ารักมากเลยเนี่ยสีพาสเทลอะอะไรเงี้ยดูสิเนี่ยภาพคือแบบสวยมาก เราก็คิดว่า เออมัน มันคงเนื้อเรื่องมันคงแบบ เอ้ยแบบแบวน่ารักน่ารักอย่างเงี้ย เห็นไหมดูดิตัวละครคือแบบมีแต่ น่ารักน่ารักอะเนี่ย แล้วทีเนี้ย เราก็กดเข้ามาดูไง เราก็กดเข้ามาดูใช่ไหมประมาณ คือเราบอกไว้ก่อนว่าเรา spoil นะเรื่องเนี้ย ถ้าใครยังไม่เคยดูอะ แนะนำให้ให้ดูเลย ดูแบบ ไม่ไม่ต้องดู spoil อะจะสนุกมาก คือเพราะว่า มันจะเกิดเหตุการณ์ที่แบบ คาดไม่ถึงอะคาดไม่ถึงมาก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 จริงๆอะแล้วเรื่องเนี้ย ถ้าดูรอบแรกกับรอบสองอะความรู้สึกคือไม่เหมือนกัน อย่างแน่นอน ตอนที่เราดูใช่ไหม ก็เราก็คิดใช่ไหมว่าใครเป็นตัวร้ายนะ ใคร ดีนะ นี่ดู นี่ไงหัวดำนี่นี่หัวดำตอนหัวดำออกเนี่ยเขาเขาจะแบบลุกแบบนี้ค่ะลุกแบบ มองจิกจิกตัวโกงอะ่ะ แล้วแล้วสีเขาอะ่ะเป็นสีดำใช่ไหมเราคิดว่าเนี่ยตัวโกงแน่เลยอะไรเงี้ย <sighs> คือเราบอกไว้ก่อนเลยว่าตอนที่เราอะ ดูเรื่องเนี้ย เราคาดหวังว่าเราอะ อยากให้นางเอกอะ มันแปลงร่างเป็นสาวน้อยเวทมนต์มุ้งมิงมุ้งมิงกันอะไรเงี้ยใช่ไหมคือเรา มันก็จะมีแบบมันได้ไปเจอไอ้คิวเบอะไรเงี้ย แล้ว ทีนี้เราก็แบบอวยมากอวยให้นางเอกแบบเป็นสาวน้อยเวทมนต์แต่นางเอกก็ ก็แบบลีลาลีลาไม่ยอมเป็นอะเราก็แบบเอ้ยอยากดูตอนแปลงร่างอะไรเงี้ยมุงมิงมุงมิงอะใช่ไหมแล้วแล้วหัวดำเนี่ยก็โผล่มาใช่ไหม โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้แล้วก็แบบมานิ่งๆอะแล้วก็บอกว่า อย่าเป็นสาวน้อยเวทมนต์นะอะไรเงี้ยเฮ้ยตอนตอนที่เราแบบเออ ตอนที่มันพูดอย่างเงี้ยเราคิดว่าเฮ้ยทำไมอะ ทำไมต้องห้ามกันอะไรเงี้ยใช่ไหมแบบสาวน้อยเวทมนต์มันออกจะแบบดีจะตายได้แปลงร่างอะไรเงี้ยแถมได้ขอพรได้หนึ่งข้อด้วย เออมันเฟี้ยวจะตายเลยแล้วแบบ เออมาห้ามคนอื่นเขาตัวเองก็เป็นสาวน้อยเวทมนต์ <laughs> คือบอกเลยว่าแบบเออว่าหัวดำบ้างมาขัดการที่ฉันอยากจะดูนางเอกแปลงร่างอะไรเงี้ยเออแล้วแล้ว ทีนี้ก็มีเพื่อนนางเอกใช่ไหมเขาก็หัวฟ้านี่เนี่ยหัวฟ้า เขา ก็แปลงร่างเป็นสาวน้อยเวทมนต์ก่อน เพื่อ เพื่อผู้ชายค่ะเขาขอพรไงเพราะผู้ชายเขามีผู้ชายที่เขาชอบนะแล้วเขาก็แบบ ผู้ชายเล่นดนตรีอะไรเงี้ยมือเจ็บอะไรเล่นไม่ได้อีกโอ้ยซึมเศร้าอะไรเงี้ยอีนี่อีหัวฟ้านี่ก็ไปขอพรให้เขา บอกว่า ขอให้ผู้ชายหายอะไรเงี้ยเพื่อผู้ชายแล้วฉันจะเป็นสาวน้อยเวทมนต์ <laughs> ตอนนั้นน่ะตอนที่เราดูครั้งแรกอะเราคิดว่าเออเป็นคนดียังเลยอะไรเงี้ย <laughs> แต่พอพอดูจบอะแล้วแล้วกลับมาดูรอบสองอะเฮ้ยแกแกบ้าผู้ชายมากเลยอะ <laughs> ฉันด่ามันมากเลยแต่ฉันชอบเพราะว่า ตอนที่ดูแรกๆอะ หัวฟ้ามันจะอวยให้มาโดกะแปลงร่างไงฉันก็เลยแบบเฮ้ยเนี่ยแหละคนดี อืมส่วนหัวแดงเนี่ยเราจำ story ไม่ได้แล้วเราจำเรื่องไม่ค่อยได้แล้วหัวแดงอะ เพราะเราดูมันนานแล้วไง เราจำไม่ได้อะแล้วก็มันมีหัวเหลืองฮะหัวเหลืองเนี่ยแบบ <sighs> ตัวประกอบอันเนี้ย ตัวประกอบมาก ก็คือตายตอนที่สี่ คือเรา เออมันมีแค่ห้าตัวเหรอเนี่ย อืม คิวเบเนี่ย คิวเบเนี่ยตอนแรกที่เราดูเราคิดว่าเป็นตัวดีนะเพราะว่าสาวเรื่องสาวน้อยเวทมนต์น่ะคือไอตัวที่เป็นแบบเนี้ย ที่เป็นเหมือนแบบคู่หูนางเอกอะไรเงี้ยคู่มืออะไรเงี้ยมันมันต้องแบบ เข้าข้างนางเอกไม่ใช่หรอแต่ว่าคือมันชั่วมากเห็นหน้าดูดิ character คือน่ารักมากไม่น่าเป็นคนแบบ ไม่น่าเป็นคนแบบนี้เลยอะ <laughs> ก็คือ นั่นแหละแล้วเรื่องมันก็เล่าใช่ไหมว่าเออสาวน้อยเวทมนต์นะมัน มันไม่ดียังไงอะไรแบบเนี้ย ก็คือสาวน้อยเวทมนต์ใช่ไหม อ๋อจะเล่าว่าไอไอหัวฟ้าเนี่ยมัน พอพอมันรักษาผู้ชายอะไรหายอะ ขอพรให้ผู้ชายหายผู้ชายก็มีแฟนอยู่แล้วแฟนของเขาอยู่แล้วมันก็เลยนกไงเอออีหัวฟ้านี่ก็เลยนกแล้วก็ ซึมเศร้านะคะเป็นซึมเศร้าค่ะ คือผู้ชายเขามีแฟนอยู่แล้ว <laughs> ตัวเองอุตส่าห์ยอมมาเป็นสาวน้อยเวทมนต์คือสาวน้อยเวทมนต์มันจะต้องสู้กับสัตว์ประหลาดอะไรเงี้ยมันอันตรายมากเลยอะแต่ว่าขอพรได้หนึ่งข้อ แล้วทีเนี้ยไอ้ไอ้นี่ก็แบบ hurt อะเกิดอาการแบบเอ้ยฉันทำขนาดนี้แล้วฉันไม่ได้ผู้เลยฉันแบบทำเพื่ออะไรผู้ชายก็ไม่ได้รักฉันใช่ไหมมันก็เลยแบบไปต่อสู้กับปีศาจอะไรเงี้ย ต่อสู้แบบ แบบไม่ห่วงร่างกายตัวเอง มันแบบเออคือแบบร่างกายแทบพังอะไรเงี้ยมาโดกะเขาก็แบบเขาเห็นใช่ไหม มาโดกะคือนางเอกนะเขาเห็นเขาแบบเอ้ยทำไมทำอย่างนี้ล่ะอีอีหัวฟ้าก็บอกเห็นไหมเนี่ยฉันน่ะไม่เห็นรู้สึกเจ็บอะไรเลยอ่ะเพราะร่างกายเนี้ย เออเพราะว่ามันเป็นสาวน้อยเวทมนต์มันเลยไม่รู้สึกเจ็บอะไรเงี้ยความรู้สึกเจ็บปวดอ่ะมันจะไม่มีเลยใช่ไหม เออมาโดกะก็แบบนางเป็นห่วงเพื่อนแล้วก็แบบ มีการ ทะเลาะกันใช่ไหมมาโดกะแบบ ก็เลยแบบ เอาไข่อ่ะไข่อะคือเหมือนแบบคล้ายๆอุปกรณ์แปลงร่างอ่ะ ของสาวน้อยเวทมนต์ใช่ป่ะเอาไข่แบบไปเฟี้ยงทิ้งเลยอะไรเงี้ยเออมาโดกะก็เอาไข่ไปเฟี้ยงทิ้งแม่งเลยเพราะว่าเป็นสาวน้อยเวทมนต์ใช่ไหมเพราะว่าเธอก็เลยเป็นอย่างนี้ไง ฉะงั้นก็ไม่ต้องมีไข่นี่มาไอ้นางเอกก็เฟี้ยงไข่ไปปุ๊บ ทีนี้ไอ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 ้หัวฟ้าคนเนี้ยใช่ไหมเพื่อนนางเอกอ่ะก็แบบ จิตหลุดเลยคือไข่ออกห่างจากร่างกายอ่ะคือแบบ จิตหลุดเลยแล้วทีนี้ ไอคิวเบอ่ะไอคิวเบมันก็มาอธิบายใช่ไหมนี่นี่คิวเบตัวเนี้ยมันก็บอกว่า เออเนี่ยเอา เอาไข่ไปเนี่ยเท่ากับ เอ๊ะคิวเบหรือว่าไอหัวดำอะที่มาอธิบายแล้วจำไม่ได้นะแต่หัวดำเนี่ยหัวดำคนเนี้ยเป็นคนไปเก็บไข่มาให้ มาให้ไอหัวฟ้าใช่ไหม มันก็อธิบายว่าเนี่ย ไข่ ไข่แปลงร่างอ่ะมันคือจิตวิญญาณประมาณว่าเป็นจิตของเราอ่ะส่วนร่างกายที่เป็นมนุษย์กล้ามเนื้อเป็นแค่ร่างเฉยๆเพราะถ้าเกิดว่าร่างกาย ร่างกายอยู่ห่างกับไอ้ไข่อ่ะ ก็คือ ก็คือเหมือนแบบไม่มีร่างให้สิงอ่ะเพราะว่าจิตวิญญาณเราเป็นไข่ เออเข้าใจไหมอ่ะอธิบายแบบนี้ ใช่ก็คือแบบไข่อ่ะคือดวงจิตของเรา คล้ายๆเรื่องบีดนั่นแหละมั้งบีดที่ว่าเป็น ที่ว่ามันแบบ เป็นเม็ดเขียวๆเอาไว้ กินเข้าไปอ่ะแล้วก็อยู่ในร่างเป็นตุ๊กตาคล้ายๆแบบนั้นอ่ะ เออแต่ว่าไข่คือแบบแค่เอาไว้ใกล้ตัวเอาไว้แขวนคออะไรเงี้ยเป็นสร้อยเป็นอะไรเงี้ยเก็บพกไว้กับตัว ถ้าถ้าอยู่ห่างจากตัว ก็จะแบบ ใช้เออก็เหมือนแบบเหมือนคนตายอ่ะแก <laughs> เหมือนแบบไม่มีร่างให้สิงอะไรเงี้ยเพราะว่าจิตมันอยู่กับไข่ใช่เออไอหัวดำอ่ะมันก็ไปเก็บให้แล้วก็อธิบายอะไรเงี้ย คือตอนตอนที่เราแบบดูเงื่อนไขอะเรารู้สึกตอนแรกๆกันนะที่ยังแบบไม่ดูเย็นจบอะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยก็ดีนี่เออแม่ง คือแบบไม่ไม่ต้อง ไม่ต้องแบบ โอ๊ย กี่โมงเลยเนี่ย โอเค ไม่ต้องรู้สึกเจ็บปวดอะไรเงี้ย เออ แต่พอแบบคิดๆไปใช่ไหมร่างกายเราอะสมมติว่าเราแบบ ต่อยปีศาจอะไรเงี้ย เตะปีศาจด้วยความแบบแรงอะแรงจนแบบกระดูกหักอะไรเงี้ย แต่ว่าเราไม่เจ็บใช่ปะ แต่ว่าแบบเราขามันหลุดอะไรเงี้ย หลุดออกไปจากตัวเราก็ไม่รู้ limit ไง เออ แล้วขาเราอาจจะแบบเตะปีศาจไปแล้วขาหลุดไปทั้งขาอะไรเงี้ย <laughs> เออ มันก็ไม่ดีอะเออ ถ้าเราแบบไม่มีความรู้สึกเจ็บปวดเราก็ไม่รู้ไงว่าร่างกายแบบ อาจจะเห็นร่างกายดีๆอยู่แต่แบบข้างในฉีกขาดอะไรเลยอะเออ มันก็ไม่ดีอะเออ ถ้ามันแบบคิดดีๆอะคือมันไม่ดีเลย ในเรื่องมันก็แบบนี้ แล้วทีนี้ก็ ตอนท้ายๆเรื่องใช่ไหมมันก็จะมาแบบเฉลยว่า หัวดำเนี่ยมัน มันต้องช่วยมาโดกะ ไม่ให้เป็นสาวน้อยเวทมนต์หัวดำอะผู้หญิงหัวดำเนี่ยคือแบบ เป็นแบบ ใครว่าไงเขามาจากอีกมิติหนึ่งใช่ไหมมิติแรกๆเลยอะ คือเขามาเป็นเพื่อนกัน มิติแบบ แรกๆสุดเลยนะ คือ ทุกคนน่ะเป็นสาวน้อยเวทมนต์หมดแล้วแล้วหัวดำอะ ยังไม่เป็น หัวดำอะไม่เป็น ไม่ได้เป็นนะหัวดำนี่อันนี้คือแรกนะใส่แว่น ถักเปียเรียบร้อยนะไม่เป็นสาวน้อยเวทมนต์แล้วทีนี้มันเหมือนแบบ ก็มาเป็นเพื่อนกับมาโดกะ แล้วก็ นั่นแหละ <laughs> มาเป็นเพื่อนกับมาโดกะ แล้วก็ แล้วก็มันเกิด เอ่อ เหตุการณ์แม่มดกลืนกินแม่มดครองโลกอะไรเงี้ย แล้วพวก แม่มดอะมันมันสู้ไม่ไม่ได้ทีเนี้ยมาโดกะมันก็จะแบบเออจะ จะจะไปเฝ้าร่างมะม่วงอยู่แหละใช่ไหม แต่ไอหัวดำเนี่ยยังไม่ได้ขอพรแล้วคิวเบก็บอกว่าเออเนี่ยอยากจะช่วยใช่ไหมล่ะถ้าอยากจะช่วยอะนะเธอก็เป็นสาวน้อยเวทมนต์ชี <laughs> นี่ดิไอ้นี่พูดนะไอ้คนนี้คิวเบพูดเนี่ยเออถ้าอยากช่วยอะ เธอก็มาสมัครเป็นสาวน้อยเวทมนต์สิแล้วหัวดำก็เออสมัครเป็นสาวน้อยเวทมนต์นี่ก็เป็นสาวน้อยเวทมนต์ใช่ไหม ขอขอเขาขอพรว่าขอให้ช่วยมาโดกะได้ พลังของหัวดำคือแบบพวกระเบิดอะไรเงี้ยพวกปืนนะคือมันโหดมากอะหัวดำอะแบบ โหดมากอะคนอื่นคนอื่นเขาแบบอาวุธอะไรของเขา อันเนี้ยมาโดกะธนูไอ้นี่อะไรเนี่ย ไม่รู้นั่นดาบนั่นหอกใช่ปะแต่หัวดำอะระเบิดคือมันเท่มาก เนี่ยจากแบบสาวน้อยติ่มๆอะ คือแบบระบงระเบิดปืนด้วยหรือเปล่านะเราก็จำไม่ได้นะ เพราะเราดูมานานแหละ ใช่มันก็เลยแบบ มันวนลูปอะ มันก็วนลูปใช่ไหม วนลูปมาช่วยกับมาโดกะ มันก็ วนลูปแบบบ่อยมากเป็นสิบสิบเป็นร้อยเลยมั้งนะ คือวนเพื่อช่วยมาโดกะ แล้วมันก็ ช่วยมาโดกะทีนี้ก็คือแบบ ต้องห้ามไม่ให้มาโดกะเป็นสาวน้อยเวทมนต์ คือหัวดำเนี่ยมันรักมาโดกะมากเลยมันก็จะช่วยใช่ไหม มันก็เลย ห้ามไง เออใช่แล้วแบบ นึกย้อนไปอ่ะ ย้อนไปอ่ะ คือหัวดำเนี่ยมันมันช่วยแค่มาโดกะคนเดียว เอ๊ะที่จริงมันก็ช่วยทุกคนแหละ แต่ว่าคนอื่นอ่ะ ไม่ฟังอ่ะ คือแบบถ้าดูอ่ะ ถ้าใครได้ดูอ่ะ คือมันมันก็บอกทุกคนใช่ปะ ว่าเอออย่าเป็นสาวน้อยเวทมนต์อะไรเงี้ย คือ มันมันก็ย้อนภาพอะว่ามันบอกทุกคนแล้วทุกคนก็แบบไม่มีใครเชื่อหัวดำเลย เออ ด้วยด้วยความที่หัวดำมันก็เป็นสาวน้อยเวทมนต์นะ อารมณ์มันก็แบบเออ เองก็เป็นสาวน้อยเวทมนต์แล้วมาห้ามคนอื่นไม่ให้เป็นอะไรอะอีหยังวะ ไม่อยากให้คนอื่นได้ดีละสิประมาณเนี้ย เออ คนอื่นคือแบบ ก็คิดประมาณนี้ไง แล้วก็ นั่นแหละ หัวดำ เมื่อก่อนนะหัวดำมันก็บอกเตือนคนอื่นใช่ไหมแล้วมันวนลูปหลายครั้งอะมันเตือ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 นแล้วแม่งไม่มีใครฟังมันก็เลยแบบ เออช่างแม่งคนอื่นแล้วกันเออเอาแค่มาโดกะ ถ้าถ้าดูอะมาโดกะเป็นคนที่แบบ หัวดำหัวดำเขาก็มานิ่งๆใช่ไหมบอกเธออย่าเป็นสาวน้อยบอกโคตรดูตะโกงอะถ้าถ้าเราไม่รู้เบื้องลึกอะแต่พอเรารู้ว่ามันมันย้อนเวลามา วนลูปหลายๆรอบอะแล้วมันต้องพูดแบบเนี้ยพูดแบบเนี้ยหลายๆรอบใช่ปะ ว่าเอออย่านะอย่านะอะไรเงี้ย มันมันคงเหนื่อยมันอะเออ <laughs> แบบ แบบวนมาแบบเป็นสิบรอบอะมันก็เลยแบบเดินมาแบบนิ่งๆอย่างนั้นอะแล้วก็หน้าเฟียดๆอะ คือแบบเหมือนตัวโกงมาแต่ว่าเป็นคนดีค่ะ คือแบบตอนแรกเนี่ยใช่ไหม หัวดำอะตอนที่เป็นสาวน้อยเวทมนต์ก็ยังแบบ ถักเปียใส่แว่นอะไรเงี้ยนะแล้วเราสาเหตุที่มา fierce อย่างเงี้ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าแบบ มันวนลูปเยอะมากๆจนแบบมันแบบขี้เกียจถักเปีย ขี้เกียจใส่แว่นอะเออมันก็เลย fierce แบบนี้มันก็เลยแบบเท่เป็นผู้หญิงเท่แบบเนี้ย อืม สุดท้ายแล้วมันก็ แล้วจะบอกว่ามาโดกะเนี่ยเป็นแบบนางเอกที่แบบ มันมันสมกับเป็นนางเอกมากๆเลยนะ คือพอดูอะดูรอบแรกอะ รอบแรกอะเราจะมองว่ามาโดกะแม่ง เออเออเวอร์เวอร์ว่ะนิ่งๆอะไรของมันก็ไม่รู้หัวดำบอก หัวดำมันจะเตือนใช่ไหมว่าเอออย่าอย่าเป็น อย่าเป็นสาวน้อยเวทมนต์นะแต่ว่าแบบ มาโดกะก็แบบมองมองแล้วก็ทำหน้าเออเออเวอร์เวอร์อะแบบฮะหน้าแบบงงงงงงแต่แต่มาโดกะมันก็ไม่เป็นไง ไม่เป็น มันมันก็แบบเออ มันก็ไม่ไม่ทำสัญญาอะไรเป็นเวทมนต์นะส่วนไอ้หัวฟ้านี่ก็แบบ เอ้ยเธอเป็นสิเธอเป็นสิขอพรขอพรอะไรอย่างเงี้ย เออมาโดกะมันก็ฟังนะแล้วมันก็มองแบบเออเอออะแล้วมันก็ไม่ได้สมัครอะ <laughs> แล้วมันก็ไม่ได้สมัครเป็นสาวน้อยเวทมนต์อะ เออแล้วก็แบบ ถึงได้เข้าใจว่าทำไมหัวดำมันแบบมันรักไงมันรักมาโดกะก็แบบเหมือนบอกอะไรแล้วก็เออไม่ไม่ไม่ได้ทำตามเหมือนกับคนอื่นอะคนอื่นคือเตือนไปแล้วเขาก็แบบเขาก็ยังเป็นสาวน้อยเวทมนต์แต่มาโดกะมันแบบมันจะแบบ นิ่งๆอะนิ่งๆเออทำไมเออมันมันเหมือน ยังไงอะเออมันก็ไม่ไม่ไม่ทำสัญญา เออมันไม่ตอบมันไม่ทำสัญญาไอ้ไอ้หัวฟ้าแบบเชียร์ให้เออเป็นเธอะเป็นเธอะ มันก็ไม่อะมันก็นิ่งๆอะมันก็ไม่ทำสัญญา <laughs> คิดดูเป็นสิบตอนน่ะแล้วตอนนั้นเราคือแบบ อยากดูมาโดกะแปลงร่างไง ก็แปลงตอนจบมั้งเนี่ย ใช่สุดท้ายแล้วมันมันเหมือนว่ามันจะมีแบบ สู้กับ ไอ้พวกแม่มดไม่ได้อะไรเงี้ยเออสุดท้ายแบบฝึกยังไงอะหัวดำอะคือตัวหมั่งเลยนะที่จะแบบต้องสู้กับแม่มดอะมันก็ฝึกให้ให้ตัวมันเก่งนะเพื่อที่จะแบบปราบแม่มดในแบบศึกครั้งใหญ่ได้อะแต่ว่ามันมันมันก็สู้ไม่ได้อยู่ดี ทีเนี้ย มาโดกะก็ก็ไม่ได้แปลงร่างนะจนถึงศึกสงครามสุดท้าย มาโดกะก็เออเหมือนแบบ เข้าใจ หัวดำอะไรเงี้ย เหมือนแบบรู้เรื่องทุกอย่างใช่ปะ รู้ว่าหัวดำแบบ รักมันหรือ <laughs> คือมันมันซึ้งมากอะ เออมันมันก็เลยแบบ เออฉันจะทำสัญญาแม่มด เนี่ยหัวดำก็แบบ อหย่างวะเออคนอุตส่าห์มาช่วยไม่ให้ทำสัญญากับแม่มด คือง่ายๆนะถ้าแบบมาโดกะแบบ ไม่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับไอ้แม่มดเนี่ย แล้วมาโดกะไปไปที่โลกมนุษย์เหมือนเดิมอะมาโดกะมันก็จะสามารถใช้ชีวิตมนุษย์ได้เหมือนเดิม มาโดกะก็เหมือนแบบคนที่รู้จักพวกแม่สาวน้อยเวทมนต์อะเออสาวน้อยเวทมนต์กับแม่มดอะมันมันจะมีแบบ ข้ามมิติมาสู้อะไรเงี้ย เออใช่ไหมเออคล้ายๆข้ามมิติมา แล้วทีนี้แต่ว่าแบบเหมือนมาโดกะมันเห็นว่า ไอ้ผู้หญิงหัวดำอะ มันแบบช่วยอะไร เออวนลูปมาช่วยเยอะมันเหมือนแบบมันทิ้งไม่ได้อะมันทิ้งหัวดำไม่ได้มันก็เลยขอให้ ขอให้แบบ ไม่มีแม่มดปะเอ๊ะไม่มีสาวน้อยเวทมนต์ไม่มีแม่มดอะไรแบบเนี้ย เออขอให้แบบ ขอให้สาวน้อยเวทมนต์ในอดีตในอนาคตก็คือแก้อะแก้ไม่ให้มีสาวน้อยเวทมนต์หมดเลย แล้วก็ ไอ้พวก แม่มดอะไรปีศาจอะไรเงี้ยเออขอให้หายไปอะไรเงี้ยเออแล้วมันแบบมันขอได้เลยนะ แล้วแล้วทีเนี้ยมาโดกะมันก็เหมือนเป็นพระเจ้าพลังเยอะมากถามว่าพพลังเยอะได้ไง เออมันมันก็งงๆใช่ไหมว่าพลังเยอะได้ไงไอ้คิวเบอะไรเงี้ย แล้วทีเนี้ยมันมันก็เหมือนแบบเรื่องมันก็เล่าว่าเออเนี่ยที่มาโดกะมันโคตรเทพโคตรโหดอย่างเงี้ยเพราะว่า เพราะว่าไอ้จักรวาลหลายจักรวาลที่ที่หัวดำมันวนลูปอ่ะ มันไป มันเหมือนแบบรวมทุกจักรวาลแล้วก็มาสร้างพลังให้มาโดกะอะไรแบบนี้หรือเปล่า <sighs> ประมาณนี้เออมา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 โดกะก็เลยโคตรเทพอะไรเงี้ย มามาโดกะก็แบบเป็นเทพอะไรสักอย่างอ่ะเป็นพระเจ้าปะต้องแบบเป็นพระเจ้าที่แบบต้องต้องอยู่คนเดียวอ่ะเออแต่แบบ ก็ช่วยทุกคนได้ทุกคนก็ลืมเลย ลืมหมดเลยนะทุกคนเนี่ยลืมเรื่องราวทุกอย่าง ลืมว่าเคยเป็นสาวน้อยเวทมนต์แล้วก็ มีแค่หัวดำที่จำได้หัวดำคนเนี้ย คือทั้งโลกเลยมีแค่เนี้ยที่จำได้ว่ามันมีแบบสาวน้อยเวทมนต์ ใช่มาโดกาต้องไปอยู่คนเดียว <laughs> มันเศร้ามากเลยอะ คือมาโดกาแบบ สุดยอดมากคือแบบสมกับเป็นนางเอกจริงๆแล้วหัวดำก็แบบ อืมเราเข้าใจว่าทำไม ทำไมแบบช่วงแรกๆ หัวดำมันถึงออกมาแล้วแบบโอ้โหเหมือนตัวโกงขนาดนั้นคือเข้าใจ เพราะว่าวนลูปมาแล้วมันเหนื่อยไงมันบอกซ้ำๆอ่ะคิดดูวนเป็นสิบแล้วแล้วก็มาพูดเอ้ย แล้วเราต้องอธิบายยาวๆอ่ะเออเป็นสิบสิบรอบอ่ะแล้วเราแบบ อันนี้ก็คือเหมือนจักรวาลครั้งสุดท้ายใช่ปะ อืมมันพอแบบบอก บอกแบบว่าเอออย่าเป็นน้ำจะเกิดอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างเงี้ยแล้วมันอธิบายยาวๆใช่ไหมพอมันวนมาหลายๆรอบอะ มันก็ขี้เกียจอธิบายอะมันก็เดินมาบอกแบบหน้าหยิงๆอะอย่าเธออย่ามาเป็นสาวน้อยเวทมนต์นะคือแบบแม่งตุกโกมากเออแต่ก็คือเข้าใจอะเพราะว่าวนลูปมาบอกจนเหนื่อยอะก็เลยเออเขาก็เลยมาบอกแบบนั้นไงเออมาโดกะก็ ดีมากที่แบบ คล้ายๆว่าอารมณ์แบบว่าเออก็ฟังอ่ะเออก็ฟังก็ก็ไม่เป็นมาเป็น มาทำสัญญาตอนท้ายเพื่อจบเรื่องราว แต่ที่น่าเซ็งก็คือมัน มันพอแบบมันไม่มีพวกปีศาจแม่มดอะไรเงี้ย มันมันก็มีสัตว์ประหลาดอีกสปีชีส์หนึ่งที่เออเกิดขึ้นมาใหม่อยู่ดีคือแบบเออเราเราฟังแล้วแบบเอ้า เอางั้นไอ้ ที่ที่นางเอกมัน มันทำมามันขอพรก็ไม่มีความหมายสิเพราะมันก็มีสัตว์ประหลาดใหม่ๆเกิดขึ้นมาอยู่ดีแล้วก็ต้องมีสาวน้อยเวทมนต์เฮ้ยคืออะไรอ่ะเฮ้ยบทรูปปะเนี่ย เอ๊ะหรือหรือว่าเราจำอะไรผิดเออเราเหมือนจำได้ว่าประมาณเนี้ยเออถ้าผิดอะไรตรงไหนก็ บอกได้นะเออเนี่ยแหละคือเรื่องราวบอกเลยว่าสนุก ที่สุด แนะนำเด็กรุ่นใหม่ที่เกิดไม่ทันนี้ดูเรื่องนี้คือมันสนุกมาก แล้วทีนี้หลังจากมามาโดกะใช่ไหม เราก็แบบ เราก็แบบอยาก อยากดูเรื่องสาวน้อยเวทมนต์แล้วมันมันมีเรื่องนี้มานี่ทุกคนเคยเคยเห็นบ้างไหมผ่านตา เรื่องนี้ก็เรื่องสาวน้อยเวทมนต์นะจ๊ะ dark dark เหมือนกันแต่ มัน dark เกินไปอ่ะมันแบบ มันมีฉาก การทำลายร่างกายที่ที่มันโหดเกินไปอ่ะคือเราเข้าใจนะว่าเรื่องเนี้ยได้มาจาก และได้แรงบันดาลใจอ่ะ มาจากมาโดกะแน่นอนแล้วทีเนี้ยเขาเอามาแบบทำให้มันแบบ มันโหดร้ายเกินไปอ่ะก็คือ คือเราไม่รู้นะคนสร้างเขาแบบเฮ้ย เขาเขาเห็นเรื่องมาโดกะมันมัน dark เขาก็เลยทำให้ให้มัน dark ยิ่งกว่าหรือเปล่าคือ เรื่องเรื่องมาโดกะมัน dark ใช่ไหมฉากรุนแรงอ่ะมันมันไม่ได้ขนาดเนี้ยฉากรุนแรงแบบฉากงับหัวอะไรเงี้ยมันก็ใช้มุมกล้องอะไรเงี้ยแล้วภาพโทนสีมันน่ารักอ่ะมันไม่ได้ดูโหดร้ายขนาดนะแต่มันรู้ไงว่าแบบ เออไอ้นั่นมันไป คุยกับร่างมะม่วงแล้วนะอะไรเงี้ย แต่เรื่องเนี้ยคือแบบ ฉากทำร้ายร่างกายพี่ต่อยน้องซ้อมน้องเพื่อนบูลลี่ที่โรงเรียน เอาดาบเอามีดอะไรไปไว้ให้มันบาดนางเอกคือคือมันโหดร้ายเกินนะเรื่องเนี้ย ตอนที่เราดูใช่ไหมเราก็แบบ เราเรารู้สึกแบบ เออถ้าเราดูเรื่องนี้จนจบได้เราคงจะเท่มากๆเลยนะ เออตอนนั้นมันเป็นความคิดเด็กๆอะแต่ทีนี้เราทนไม่ได้เรารู้สึกแบบ มันไม่ได้แบบรู้สึกสนุกอะเออดูแล้วมันเครียดอะ เพราะว่าฉากมันรุนแรงมากๆอะ ถามว่าเนื้อเรื่องสนุกไหม ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่เท่ากับมาโดกะความรู้สึกมันไม่ได้แบบ impact ของอย่างเรื่องมาโดกะมัน impact อะแต่เรื่องเนี้ย ดูแล้วแบบเครียดอะเครียดเพราะฉากที่มันแบบ รุนแรงมากๆแย่มากๆแล้วมันมันไม่ได้ดูเท่ดูพาวดูแบบ มันไม่ได้ส่งเสริมว่านางเอกดูเจ๋งหรืออะไรเลยนะคือมันแบบ เอาเป็นว่าเราดูเรื่องเนี้ยไม่จบนะ เราอะใคร spoil เรื่องนี้ก็ spoil แล้วใครคิดว่าเรื่องนี้สนุกก็ บอกกัน แต่สำหรับเรานี่แบบไม่ไหว ไม่ไหวเลยเรื่องนี้ นี่อันนี้ก็ นางเอกก็ดูน่ารักดี แต่ดูดิ ดูแววตานางเอก มันมันหดหูแค่ไหน มีแบบมันมีอะไรเอากางเกงในมาแปลงร่างอะไรเงี้ย คือมันพยายามทำให้ให้การ์ตูนมันแปลกอะแปลกแต่แบบ เนื้อหามันนะการเสนอ เนื้อหาเป็นภาพการ์ตูนที่มันแบบ มันหนักหน่วงเกินไปอะโอ้ เราว่าถ้าเราแบบเอาจริงๆเรื่องเนี้ยเราไม่แนะนำให้ใครไปดูทั้งนั้น เพราะมันแบบ มันแย่มากๆ มันเหมือนแบบ คือเอาจริง มาโดกะคือที่สุด <coughs> เราเราอยากดูเรื่องที่แบบคล้ายๆมาโดกะ ที่แบบว่าพอพอดูจนจบอะ แล้วแบบมันแบบความรู้สึกมันอิมแพกมากๆอะมันรู้สึกแบบโหมันอย่างนี้นี่เอง คือเอาง่ายๆมาโดกะน่ะ ดูสองรอบอะไม่เหมือนเดิม ความรู้สึกไม่เหมือนเดิมเลย คือเรื่องมาโดกะ เรื่อง โอ้ย นี่เดี๋ยวเราให้ดู คือเรื่องมาโดกะใช่ไหม ตอนแรกอะเราจะแบบ หัวฟ้าเป็นคนดี หัวฟ้าจะแบบให้มาโดกะแปลงร่างขอพร อะไรเงี้ย แต่แต่พอดูรอบสอง หัวดาวนี่สิคนดีช่วยมาโดกะ ส่วนหัวฟ้าเป็นไอไอไอบ้าผู้ชาย <laughs> จริงมาดูรอบสองเนี่ยไอหัวฟ้าบ้าผู้ชายมาโอ้อะไรจะข้างใครผู้ชายขนาดนั้นโอ้ย บ้าผู้ชายเกินไม่มีอะไรดีเลย เออคือแบบมันคนละ feel กันมากอะ เออแล้วตอนแรกดูใช่ไหมหัวดาวนี่เป็นตัวโกงแน่ๆเลยเป็นคนไม่ดีอะโอ้พอดูจบเท่านั้นแหละ <laughs> คือเรื่องเนี้ยเราดูสองรอบนะ แล้วเราดูนานแล้วแล้วมันมันก็ลืมอะ เอาจริงคือจำ story หัวแดงไม่ได้เลย เหมือนจะเป็นลูกนักบวชอะไรสักอย่างก็คือเหมือน story ก็ดีนะเนื้อเรื่องก็ดีอะแต่แบบมันลืมไง มันจำได้แต่อันที่แบบ ที่แบบอืม impact impact หน่อย ก็คือมันออกมาตอนท้ายๆได้แหละหัวแดง เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เราเราก็จำไม่ได้ โอเค แล้วก็แบบแค่นี้ละกัน มาโดกะคือ number one จริง เรื่องสาวน้อยเวทมนต์นี้สักคนนี้ เขาเป็นคู่จิ้นกันด้วยนะจ๊ะ แต่ฉันไม่จิ้นนะ ฉันแบบมิตรภาพลูกผู้หญิงดีกว่าไหม จิ้นก็ได้แหละก็เขารักกันไงโอ้ก็น่ารักอะ